สำหรับไฟล์นี้นะครับเป็นเที่ยวบินของ United Airlines บินมาลงที่สนามบินหัวหิน ด้วยเครื่อง Boing 787-9 แล้วมาเจอลมขวางรันเวย์นะครับ ลมแรงประมาณ 14-20 นอต เห็นไหมครับ เครื่องจะเอียงซ้ายทีขวาที นักบินก็พยายามสู้กับลม ยิ่งเครื่องใหญ่ยิ่งลงยากนะ ที่มี crosswind เนี่ย แต่มาดูซิว่ากัปตันจะเอาอยู่ไหม มารอลุ้นไปด้วยกันเลยครับ สนามบินหัวหินนะครับทำไมต้องมีตึกอยู่บริเวณหัวสนามบินด้วยไม่เข้าใจ ใครเป็นคนสร้าง เนื่องจากว่าเป็นเกมนะ มาแล้วครับ ปีกอ่อนลงมาเลยโอ้ยเหมือนว่าวจุฬาเลยครับ จุฬาหรือปักเป้า โอ้โหสวยงามครับ นักบินเอาอยู่นะ ขอเสียงปรบมือให้กัปตันหน่อยครับ ขอบคุณครับ